พระพุทธชินราชอินโดจีน พิมพ์สังฆาฏิยาวบีอุณาโลมเฉียงนะครับ พระองค์นี้นะครับก็คือจะอยู่ในหมวดของพิมพ์ B นะ โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งเลยนะครับ ที่ใกล้เคียงกับพิมพ์ A เอามากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าใกล้เคียงถึง แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ราคาของเขาเนี่ยคือจะลดหย่อนจากพิมพ์ A มาพอสมควรเลยนะครับ หลักการพิจารณานะครับ บริเวณสังฆาฏินะ ก็คือเขาจะมาจรดที่พระหัตถ์ขององค์หลวงพ่อนะครับ และที่เรียกว่าอุณาโลมเฉียงนะครับ อย่างบริเวณอุณาโลมเขานะครับ คือเขาก็จะเฉียงมาทางด้านซ้ายขององค์หลวงพ่อนะ คือเขาจะไม่ตรงแนวพระนาสิกนะครับ จะไม่ตรงแนวจมูกนะ แต่พระพักตร์เนี่ยคือใกล้เคียงมากเลย นะครับ อย่างพระหัตถ์ถ้าเป็นพิมพ์ A นะครับ คือเขาก็จะมีเส้นแตกนะ ส่วนองค์นี้จะไม่มีเส้นแตกนะครับ พระองค์นี้นะครับก็คือเดิมทีเลยเขาจะเป็นผิวแดงมะขามเปียกนะครับ แต่คือเขาทำยาดำเดิมๆมาเลยนะครับ ก็คือผิวยาดำเนี่ยแห้งเลยนะ แห้งแล้วก็คือจะมีฝุ่นหิ้งตามซอกนะครับ อย่างบริเวณช่วงหัวเข่านะครับ ที่เห็นแบบแดงๆนะครับ คือพระเขาไม่ได้สึกนะ แต่จะเป็นรอยสัมผัสนะครับ ยาดำของเขาหลุดไปนะครับ ยาดำของเขาถลอกไปนะครับ อย่างพระนาสิกนะครับ หรือจมูกนะ ก็คือยังโหน่งอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ พระหล่อได้ตรงนะครับ อย่างบริเวณด้านหลัง นะครับ บริเวณด้านหลัง ธรรมจักรนะครับ ก็ตอกได้เต็มใบเลยนะครับ ธรรมจักรตอกได้เต็มใบเลยนะ แล้วก็อย่างอกเรานะครับ ก็คือตอกได้ใกล้เคียงนะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พระองค์นี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งที่พิจารณาได้ง่ายนะครับ เบื้องต้นผมก็ให้เพื่อนๆรับชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ